เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารสุรพัฒน์สองมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทาน ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สี่คน และผู้ทำคุณประโยชน์ยิ่งแก่มหาวิทยาลัย เข้ารับพระราชทานเข็มกิตติการทองคำหนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาต่างๆ และสถาบันการบินพลเรือน ซึ่งเป็นสถาบันสมทบ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆ เข้ารับพระราชทานเข็มทองคำ สามสิบหก คน และพระราชทานโล่เกียรติยศ รางวัลสีปีบทอง แก่นักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่นหนึ่งคน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าในโอกาสที่บัณฑิตสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญา ข้าพเจ้าขอเชิญพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ มาเป็นเครื่องเตือนใจแก่ทุกท่านว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมาก เพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคน ว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการสาขาต่างๆ ตามที่ได้อุตสาหะศึกษาเล่าเรียนมาบัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่จะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จแก่ตนเองให้สมบูรณ์ ทั้งในด้านอาชีพการงาน ในด้านเกียรติคุณความดี ในด้านการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ถ้าทุกคนจะได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ แล้วมุ่งมั่นทำให้จริง ให้สำเร็จครบถ้วนตามที่กล่าว แต่ละคนจะได้รับการยอมรับยกย่อง ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนปฏิบัติงาน สมกับวิทยาฐานะอย่างแท้จริง จึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทนี้มาพิจารณาให้เข้าใจ เพื่อสร้างความตระหนักในหน้าที่ของตนอย่างถ่องแท้ จะได้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวม อาจจะส่งผลให้บ้านเมืองมีความผาสุกร่มเย็น และมั่นคงยั่งยืนตลอดไป จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้หลวงพ่อสายทองเตชะธโม เฝ้าทูลรายงาน การดำเนินการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลสิรินธรอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น และถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะศิษยานุศิษย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์พื้นเมืองของจังหวัดชัยภูมิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์หนึ่งคไทย ขอผลกลางรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นำนักศึกษาผู้ได้รับทุน ประกอบด้วยนักศึกษาทุนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนักศึกษาทุนการศึกษาตามโครงการพระราชดำริแก่นักศึกษาต่างชาติในภูมิภาคอาเซียนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายรายงานผลการศึกษา